กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านนาผายนะครับ 1 กรกฎาคม 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับ บั้งที่ 1 นะครับ นครโพนทรายนะครับ 10 45 ได้ 390 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 2 กำไลแสนนะครับ 20 40 ได้ 360 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 3 นครเสียมทองนะครับ 20 50 ได้ 220 คะแนน แพ้นะครับผม มาบั้งต่อมานะครับ บั้งที่ 4 อ.วัชระนะครับ 10 40 ได้ 395 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 5 กุหลาบขาวนะครับ เพียง 40 นะครับ ได้ 10 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ น่าจะจาดตุ่มนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ เพชรแสงทองนะครับ 30 60 ได้ 415 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 7 เทพโจโฉนะครับ 35 70 ได้ 423 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ โดดเจริญนะครับ 30 60 ได้ 355 คะแนน จ่าหมวกนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ เสือดาวแดงนะครับ 40 90 ได้ 350 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 20 นะครับ คุณลำไยนะครับ ช่างบ่ตีได้ 335 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่เท่าใดล่ะ <laughs> บั้งที่ 11 นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ 75 15 วิได้ 470 คะแนน จาวนะครับผม มาบั้งต่อมานะครับ สมพรเบิกฟ้านะครับ 20 45 ได้ 415 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ เพชรอุบลนะครับ 20 40 ได้ 325 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 15 ไก่ลุงเกษตรกร ไก่ลุงเกษตรนะครับ ไก่ลุงเกษตร 20 30 หายจาวนะครับ บั้งที่ 16 ท้าวผาแดงนะครับ 30 65 ได้ 385 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 17 สตาร์บอยนะครับผม มา 10 50 ได้ 215 คะแนน ไม่ผ่าน ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งต่อมาโพธิ์เจริญนะครับ 45 95 ได้ 430 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โห นะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ บั้งนี้นะครับ โพธิ์เจริญนะครับ เสียบั้งเดียวกลับบ้านเลยนะครับ เทพสมพรนะครับ 30 70 ได้ 457 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 แอดเทวดานะครับ 65 10 วิได้ 175 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ โอ้โห คือแพ้เนาะบัดนี้ บั้งที่ 22 นะครับ ส.แทรกเตอร์นะครับ 30 60 ได้ 240 คะแนน จาวนะครับ ช่างจาวนะ แต่ในสนามแพ้นะครับ แพ้ได้ 240 เท่านั้นนะครับ บั้งที่ 23 ส.สว่างนะครับ 20 40 ได้ 330 คะแนน จาวนะครับ บั้งที่ 24 นะครับ เพชรแสงทองไฟฟ้านะครับ 10 40 ได้ 240 คะแนน จาวหมวกนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด <laughs> จาวหมวก <laughs> ขออภัยนะครับ ผมพาตาลาย